สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พอดีบ่าวจิ้นนะครับ อยู่ทงหน้าของคุณแม่นะครับ พอดี มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของบ่าวจิ้นสร้างห้องน้ำนะครับ <laughs> มีห้องน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ พอดีบ่าวจิ้นสิเอาไฟเข้ามานะครับ เพราะว่าหน้าคุณพ่อคุณแม่บ่มีไฟฟ้านะครับยามนอนมันร้อนนะครับ ขนาดหน้าฝนนะครับ หน้าฝนฝนก็บ่ค่อยตกปานใดนะครับ ตกก็ตกบ่แห้งนะครับ นี่เดี๋ยวบ่าวจิ้นพามาเบิ่งนะครับ พอดีสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำอยู่นะครับบ่าวจิ้นจ้างสร้างอยู่บ้านนะครับ มาเฮ็ดห้องน้ำนะครับ นี่นะครับก็จะมีพวกอิฐหินปูนทรายนะครับ สั่งของมานะครับกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ พอดีบ่าวจิ้นกลับมาอยู่บ้านนะครับก็ก็ได้เงินนี่นะครับ มาสร้างห้องน้ำให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่างหน่อยก็กลับมาก็บ่ได้หยังนะครับ ก็ได้ห้องน้ำก็ยังดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวบ่าวจิ้นพาไปเบิ่งห้องน้ำนะครับ มาเบิ่งห้องน้ำบ่าวจิ้นนะครับกำลังสร้างแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ สร้างเพิ่นกำลังกำลังก่ออยู่นะครับกำลังก่อแล้วก็ก่อแล้วก็ฉาบนะครับ นี่ก่อยังบ่ทันแล้วนะครับใกล้สิแล้วนะครับหาก็แล้วด้านข้างนะครับเฮ็ดมาจากมือเนี่ยสร้างเนี่ย <laughs> สองสามมือแล้วเนาะสามมือนะครับ พอดีจ้างสร้างอยู่บ้านนะครับ ถ้าแฟนคลับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนที่เบิ่งคลิปนะครับ สนใจอยากเฮ็ดห้องน้ำนะครับ อยากเฮ็ดห้องน้ำก็สามารถอ่าเรียกสร้างเพิ่นได้นะครับ เพิ่นเพิ่นก็รับเหมาเฮ็ดห้องน้ำนะครับ ในในหมู่บ้านนะครับ ของบ่าวจิ้นนะครับ ก็คือบ้านบ้านหนองเก้านะครับ อืมแล้วก็บ้านอื่นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะครับเฮ็ดไปเฮ็ดไปเบิดนะครับ รับไปเบิดถ้าสนใจนะครับเพราะว่า เพิ่นก็เฮ็ดมาหลาย หลายอย่างนะครับเฮ็ดบ้านก็ได้เนาะเฮ็ดบ้านก็ได้สร้างบ้านก็ได้นะครับสร้างห้องน้ำก็ได้นะครับเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับ <laughs> สร้างสร้างแบบ นี่นะครับ สวยงามนะครับ อย่างใหญ่โตมโหฬารนะครับ เป็นเป็นบ่าวจิ้นเฮ็ดเป็นสองห้องนะครับ มีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมนะครับเฮ็ดเป็นสองห้องครับอืม ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังแต่งไอ้ชักโครกอยู่นะครับ กำลังฉาบไอ้กำลังก่อปูน นี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่ง <laughs> ช่างเฮ็ด
อืม
นี่ครับ ไปไสล่ะนี่
ไปทำ
<laughs> เออ
ช่างพอดีเดี๋ยวไปถ่าย
นี่ครับ
<laughs> เอาปูนปูนปูน
อ่า ช่าง ช่างชื่อหยังรึช่างนี่
อ๋อต้นครับ
นี่นะครับ ช่างคุณต้นนะครับ คุณต้น เฮ็ด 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 ก็เฮ็ดงานใน ในหมู่บ้านนี่บ่ครับ หรือว่าเฮ็ดการรับจ้างทั่วไปเนาะ
ครับ ครับครับ
อืม นี่นะครับ ถ้าให้บ่าวจิ้นเฮ็ดเองก็คือสิบ่แล้วดอกนะครับ เฮ็ดบ่เป็นนะครับ <laughs> ตอนแรกว่าสิเฮ็ดกับคุณพ่อนะครับ ก็คือสิบ่ไหวนะครับ เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ขนาดขุดบ่อนะครับ นี่ขุดบ่อห้องน้ำนี่แหละ ดินก็แข็งนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินโพน ดินโพนนี่ โอ้โห ก่นยากนะครับ มันแข็ง ก็ต้องเวลาก่นก็ ก่นแล้วก็เทน้ำลงไปนะครับ เพื่อที่ให้ดินมันอ่อนแล้วก็ก่นขึ้นมานะครับ มันจั่ง มันจั่งก่นได้นะครับ นี่ อีกจักมื้อช่างจั่งสิแล้วนี่ครับ อีกสองสามมื้อพู้นแหล้วเนาะ
สองสามวันสองสามวันครับก็เสร็จ
อืม สองสามวันนะครับ นี่คือแบบสร้างแบบอยู่หมู่บ้านเนาะ เราก็บ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฟังนะครับ แต่ถ้าเกิด <laughs> เพราะว่าถ้าผม ไอ้ปกตินะครับบ่าวจิ้นสิไปแบบไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะ บ่าวจิ้นก็เป็นแบบ เป็นรับเหมาก่อสร้างนี่แหละ เคยเฮ็ดงานนะครับ ก็สิสังเกตช่างทั่วไปเขาก็เฮ็ดเอาเวลานะครับ ก็เฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ แต่เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ บางเทื่อ บางเทื่อมันก็แดดเนาะ เราก็เมื่อย เมื่อยก็เซาก็พักนะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้หมากแงว นี่ครับ กำลังก่อ ก่ออิฐ ผู้ซอยนี่บ่ปากบ่เว้าเลยผู้ซอย <laughs> ทำงานแบบตั้งใจ <laughs> ปากเว้าก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ
ตื่นตื่นกล้อง
อืม ช่างตูบ <laughs> ช่างตูบแล้วก็ผู้ซอยนะครับนู่น ช่างเต้ยนะครับนี่ช่างเต้ยกำลังย่างไปแล้วครับ หลังจากก่อแล้วก็สิ ฉาบแม่นบ่ครับต่อไปก็ได้
ครับ ฉาบครับ
ฉาบแล้วก็ ก็สิต่อชักโครกเนาะ
ครับ
นี่ครับชักโครกแล้วก็จะมี ข้างหน้าก็ติดบานประตูนะครับ บานประตู บ่าวจิ้นก็สั่งมาแล้วนะครับ อยู่เป็น บาน พี วี ซี นะครับ
เต้ยครับ
ปกติ ปกติเขาสิใส่บานไม้นะครับ แต่ บานไม้นะครับ บางเทื่อมัน อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ ตอนนี้ปลวกก็หลายนะครับ ปลวกหลายบางเทื่อมันกินไม้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบาน พี วี ซี ที่ดีที่สุดนะครับ อีกอย่างมันก็ ถูกน้ำมันก็บ่เปื่อยบ่หยังนะครับ นี่ครับไผ่หญ้าของบ่าวจิ้น มีสังกะสีที่สร้างมานะครับมัน
แหมกล้องเอามาช่าง
มันเหลือจากที่สร้างมานะครับ บ่าวจิ้นก็สิเอาไป
แน่นขนาด
เฮ็ด ไอ้ร่องโต่งน้ำนะครับโต่งน้ำโอ่งนะครับนะ
อย่าอย่าอย่า
โต่งน้ำฝนนะครับ
อย่าอย่า
นี่ห้องน้ำ
พูดประมาณไหน
งัวของบ่าวจิ้นนะครับงัวบ่าวจิ้นก็เลี้ยงอยู่พุ่นนะครับ โอ้นะครับ
แบบนี้เหรอ
เลี้ยงอยู่คันแท่นานะครับ มัน อยู่ในสวนยางกับบ่มีหญ้าแล้วนะครับมาเลี้ยง ก็ใช้ไฟช็อตเอา
คิดนี่บอกคิดแบบนี้บอก
นะครับ ใช้ไฟช็อตเพราะว่าบางเทื่อมันสิลงกินกล้านะครับ กินไอ้กินข้าวนะครับ ถ้ากินข้าว ก็ ก็เลยใช้ ลวดช็อตเอานะครับ นี่นะ เดี๋ยวอีกประมาณสองสามมื้อก็ ก็สิเห็นเป็นรูปร่างก็สิแล้วนะครับ ก็ได้ห้องน้ำมานะครับ ต่อไปก็ ป้าจินก็สิไปขอไฟฟ้าเข้ามานะครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิด สิขอไฟฟ้านะครับ มันก็จะต้องมีบ้านนะครับ มีบ้านแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ต้องไปขอบ้านเลขที่นะครับก็ซ้ำขอบ้านใหม่นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิด ได้ไฟฟ้ามานะครับบ่าวจิ้นก็สิอาจ อาจสิสร้างบ้านใหม่นะครับ แต่ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ รอมีมีเงินมีทองก่อนนะครับ แล้วก็บ่อนนี้ก็สิ ปลูก พวกต้นไม้นะครับ ปลูกพวกผลไม้นะครับ นี่ <laughs> สามวันแล้วครับ นี่นะครับ ใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดแล้วจังใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวจิ้นถ่ายให้เบิ่งนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นเด้อครับ ขอบคุณครับ